โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection ครับผม เกือบจะพูดว่า and Boruto นะ X Boruto เอาละ วันนี้ ผมได้ไป search มาว่า ผมยังไม่ได้เล่น ซาสึเกะ ร่างเด็กอีกตัวหนึ่ง ตอนแรกผมจะเล่น โจจิ แต่ดูแล้วท่าทางมันเหมือนกันเนี่ย ภาคโบรูโตะ กับภาควัยรุ่น ท่ามันเหมือนกัน ท่ามันเหมือนกันจริงๆนี่ภาคโบรูโตะภาคอันนี้ไม่มีนะ ภาคเดอะราสไม่มีนะ มีภาคเดอะราสก็มีอันนี้ป่ะ ก็มีแค่2ตัวเนี้ยภาคเดอะราส ผมจะเล่นซาสึเกะวัยเด็กที่เราเล่นตัวนี้ไปแล้วกับตัวนี้ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้เล่นครับ อันนี้จะเป็นชุดนี้เหรอชุดนี้น่าจะเป็น ชุดที่หนีออกไป เจออิทาจิ ที่เป็นโรงแรมหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิด ผมจำได้ที่ไปเจอจิระยะเอ๊ะจิระยะไปเจอป่าวะ จิระยะไปเจออิทาจิ กับฉลามใช่ไหม วิ่งเข้าใส่ก็วิ่งเข้าใส่เหรอโอ้โห นี่ถึงตอนเด็กก็ใช้ได้นะครับป๊บป๊บป๊บ นี่แน่คาถาลูกไฟยักษ์ แต่ท่านี้ล่ะ โอ้โหพันปักษาที่อาจารย์ คาคาชิสอน จับแล้วก็ โอ้โหตายครับอย่างนี้ หัวปักดินอย่างนี้ตายครับ1 2 3จับ1 2ไม่ได้1เอ้ยสู้1 2 3 4 4ทีให้ได้แต่ความไม่โดน ไม่นะ ระเบิดพลังทำไม อย่างนี้ก็ต้องท่าไม้ตายใส่แล้วเอาไปกิน บอกว่าน่ารำคาญเอาแล้วล้มไปอย่าตื่นขึ้นมาแวบ ท่าไม้ตาย
なんだ。
นี่ไงผันปักษา
俺は俺の道を行く。
ฉันจะไปตามทางของฉัน
邪魔をするな。
อย่ามาขวางนะ ผันปักษานี่ไง น่าจะเป็นตอนที่สอน อาจารย์คาชิสอนพันปักษา
当然の結果だな。
ผลมันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ร่างนี้น่าจะเป็นร่างที่แบบว่าไงอ่ะดูดิดูพันแขนฝึกพันปักษามาแบบว่าอย่างชอบ อย่างทรหด นะผมว่าอ้าวมีเลเวลขึ้นด้วยเฮ้ย เราก็ไม่เคยเล่นร่างนี้ ร่างนี้แบบว่าตอนนั้นเป็นอะไรวะถ้าจำไม่ผิดคือรู้ข่าวอิทาจิว่าอยู่ที่ไหนเลยรีบตามออกไป รีบตามไปเพื่อไปหา ฟีสตบตบตบจับไม่ได้เว้ย1 2จับไกลเกิน1 2จับ2ทีเหรอไม่ work 1 2 3 4จับไม่ได้วะ1ว้าวหอยทาก ตาม1 2จับ ไม่ได้ว่ะ4ทีก็ไกลเกิน เล่นมากไปหน่อยพอก่อนป้าเธอเดะ ป้าพอก่อนแป๊บ1 2 3 4พันปักษาครับป้าไม่ไงเป็นไงล่ะ คาถาลูกไฟ ยักษ์ ป้องกัน จับตีแน่ ดูดิดูท่าจับว้าวตายเลย ชิ
時間の無駄だったな。
เสียเวลาจริงๆ <laughs> ร่างนี้จะดุหน่อย ร่างนี้เป็นวัยรุ่นที่ดุหน่อยเอาบีเองไว้ใช้ท่าน้อย นี่ก็ปิดฉากด้วยท่าไม้ตาย ร่างนี้ซาสึเกะมันจะแบบดุๆครับมันก็ดุทุกร่างก็แบบวะ มันจอกยิงๆเนี่ย ในหัวมีแต่ความในหัวมีแต่แบบว่าแก้แค้น ต้องแก้แค้นป้องกัน คาถาลูกไฟยักษ์ คาถาลูกไฟกลางอากาศ คาถาลูกไฟกลางอากาศไม่ได้ว่ะปู หันปักษาแบบกดค้างได้ไหม มันก็ค้างได้อย่างเดียวนะ หันปักษาแบบกดย้ำ ไม่มีอะไรหันปักษา นี่ไงขอโดนสักทีหนึ่งชาร์จป้องกัน จับนี่ไงมาใกล้ๆซาสึเกะคู่นี้เหรอ ไม่อย่ามาดูถูกเนตรวงแหวนนะครับผม อย่ามาดูถูกเนตรวงแหวนนะครับผม จับนี่แน่ นี่แน่จับได้2ทีเว้ยนี่หัวจิ้มดินไปเลย ถ้าไม้ตายก็บอกว่าน่ารำคาญไง
俺は俺の道を行く。
ฉันจะไปตามเส้นทางของฉัน
邪魔をするな。
อย่ามาขวางอ่ะ มีอักขระสาบ ทำไมเป็น cutscene อักขระสาบวะร่างนี้มันมีอักขระสาบแล้ว ใส่ชุดดำ เฮ้ย
つまんねえな。
น่าเบื่อจริงแจ้ง น่าเบื่อแจ้งแจ้ง เอาละ ร่างนี้จะเตะต่อยเป็นยังไง วัยเด็กที่แสนรันทด ของซาสึเกะ ยังผมไป search ดูแล้วว่ายังไม่ได้เล่นร่างนี้ครับ ซาสึเกะร่างมันเยอะเหลือเกิน ป้องกัน ว่าไงวัยเด็กของฉัน นี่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 เป็นไง นี่ไงเตะหลังแตก ใช้ได้เหมือนกันนะคาถาลูกไฟโอ้ ฟุบฟับ พันปักษา พันปักษาเมื่อกี้กระโดดถอยหลังไปหน่อยไหม ใช้ให้ครบทุกท่าครับ แล้วก็ ลง เราจะต่อยลงข้างล่าง ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จ แต่ก็จบท่าอยู่ มานี่เลยนี่ไงตีเขาเรียกว่าอะไรอะม้วนตัวม้วนตัวเตะ ขึ้นไปข้างบนมะ วิ่งเข้ามา วิ่งเข้าใส่ วิ่งเข้าใส่มั่ง ขึ้นไปข้างบนซะ นี่ อุ้ยดูเลือดแดงเลย ท่าไม้ตายเลยแล้วกัน ลาก่อนก็บอกว่าน่ารำคาญไงล่ะเอาไปกินพันปักษา
俺は俺の道を行く。
ฉันจะไปตามทางของฉันแล้วอย่ามาขวางกันนะ
邪魔をするな。
ใช้ได้ไหม โหดอยู่นะ โหดอยู่นะ
俺の邪魔をするな。
อย่ามาขวางฉันนะ เข้าใจไหม ฉันจะมุ่งหน้าไปหาอิจิจิ กระสุนกงจักร กระสุนกงจักร มันจะทำลายภายในนะ ส่วนพันปักษามันจะทำลาย กระจุยอ้าว เดี๋ยวถ้ามันบั๊กนะ โอโรจิมารุเดี๋ยวถ้ามันบั๊กนะ พันปักษาติดเฉยเลย ถาลูกไฟยักษ์บูม อ่าฮะกระถาลูกไฟยักษ์แบบกดย้ำ ไม่มีอะไร มานี่อยากได้ร่างของข้ามากนักเหรอฮะ อยากได้ร่างของข้ามากนักใช่ไหม เอาไปเกณฑ์ ถอยหลัง ป้องกันหนึ่งอ้าวเคาน์เตอร์อีกแล้ว แม่งเอ๋ย ดีเสียงไม่บักจับนี่แน่ เดี๋ยวเสียงมันบักเข้าใจบ้าง ไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ยเอาไปลงดินไปหมุนตัวเตะนี่หมุนตัวเตะลาก่อน
障りなんだみんな。
ก็บอกว่ามันน่ารำคาญ
いつかお前を超える。
สักวันฉันจะก้าวข้ามแก
本当の意味でな。
ในความหมายแบบตรงตัวเลย มี cutscene ของโอโรจิด้วยว่าร่างนี้มันเคยสู้โอโรจิเหรอวะ
俺の邪魔をするな。
อย่ามาขวางฉันนะ แก้แค้น เส้นทางของซาสึเกะมันมีแต่การแก้แค้น ส่วนของนารูโตะล่ะ นารูโตะมีแต่ ตามเพื่อน ช่วยเพื่อน ให้เพื่อนกลับมา เกะแกจะไปไหนแกต้องอยู่กับฉัน ฉันจะลากแกออกมาจากแสงความมืด มาสู่แสงสว่างอะไรประมาณนี้เฮ้ยซุป ว่าไงฐานลูกไฟยักษ์บุ้ม พันปักษาแบบกดค้าง วิ่งไม่ไกลอยู่ตอนเด็กพันปักษาจะวิ่งไม่ไกล ม้วนตัวเตะชอบท่าม้วนตัวเตะนะ แต่ถ้าไม่ม้วนตัวเตะ แวบ แล้วเตะข้างหลังอะ แวบแล้วก็เตะข้างหลังนี้ก็โอเคแต่ม้วนตัวเตะจะดูดีไหม แล้วเตะขึ้นข้างบนยังไม่ค่อยสำเร็จเลย อะไรเคาน์เตอร์อะไร ยังเลือดแดงแล้วนะลุง แล้วก็ตาม ฟับฟับฟับลูกไฟยักษ์เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ถ้าไม้ตายเอาไปก็บอกว่าน่ารำคาญยังไงล่ะโดนเฉย
俺は俺の道を行く。
ฉันจะไปตามทางของฉันแล้ว
邪魔をするな。
อย่ามาขวางกันเลย ทางใครทางมันเข้าใจไหม โอ้ย ไงจบเร็วจบอย่างเร็วไปนี้ ชิ
時間の無駄だったな。
เสียเวลาจริงๆเหรอ ไม่อยากยืดเยื้อนะ ผมไม่อยากจะยืดเยื้อ พอได้จังหวะก็ต้องปิดชีพมันเท่านั้น เอาละคราวนี้ละ ระเบิดพลังตอนเด็กไม่มีอะไรเนาะ ตอนเด็กไม่น่ามีอะไรเนาะ แต่ร่างนี้ระเบิดพลังแล้วเป็นอักขระสาบ มีปีกนะมีปีกอักขระสาบใช่ไหมร่างนี้จะมีอักขระสาบยัง ไม่แน่ใจต้องลอง โดนอักขระสาบเข้าไปหรือยัง โดนมาร์ก ว่าจะเป็นผู้สืบทอดของโอโรจิ อะไรเรามันซาสึเกะเหมือนกันไม่ใช่หรอ
Uchiha 一族の力を見せてやる。
ซิงโอ้ยมีแต่เนตรว่ะ เอาไปลูกไฟยักษ์แบบ โอ้โหแล้วก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนว่ะผันปักษา นี่วิ่งโค้งด้วยครับ หมดแล้ว นี่ไง นี่ไง counter attack เหรอ ป้องกัน ไม่โดนชาร์จเฮ้ยถ้าไม้ตายใส่ข้าเหรอ คาถาลูกไฟยักษ์บุ้ม ว่าไงปาดาวกระจายเป็นคนเดียวหรือไงฮะ ปาดาวกระจายเป็นคนเดียวเหรอ ปาดาวกระจายวับวับวับ อ้าวลาก่อนแปลงร่าง
一族の力を見せてやる。
มา ไม่มีปีกเนตรวงแหวนของข้าอ้าว counter attack ปะโถเอ้ย ออกมานี่ขอเตะต่อยหน่อยนี่ มีอะไรเปลี่ยนไหม แวบแวบเก่งแวบเก่ง อ๋อจะตายแล้วนี่เองไม่มีอะไรเปลี่ยนว่ะ ไม้ตายลาก่อน
目障りなんだ。
ซาสึเกะ ซาสึเกะกับซาสึเกะ
俺は俺の道を行く。
ฉันจะไปตามทางของฉันแล้วอย่ามาขวางนะอันนี้มีแค่สองจุดเองนะเนตรวงแหวนตอนเด็ก
邪魔をするな。
ถ้าให้สมบูรณ์ต้องมี3จุด ไม่มีอะไรวะระเบิดพลังไม่มีอะไร
俺の邪魔をするな。
อย่ามาขวางฉันนะ ระเบิดพลังแล้วก็เป็นแค่ เพิ่ม ปลุกเนตรวงแหวนขึ้นมาแค่นั้นว่ะ ก็ไม่มีท่าเพิ่มนะพันปักษาก็เหมือนเดิม ท่าไม้ตาย ไม่ใช่เลยท่าไม้ตายตอนปลุกพลัง หรือพันปักษามันอลังการขึ้นมา
俺の力を見せてやろう。
ลองดูใหม่ อย่าครับอย่าครับอะไรวะ อะไร อะไร ชาร์จก่อนดีชาร์จแป๊บนึงแม่งเอ๋ยปลาแล้วกระจายเก่งจัง
Uchiha 一族の力を見せてやる。
มาปลาเลือดเหลือแค่นั้นนะ มา พันปักษา เฮ้ยซุป ก็ไม่นะธรรมดานะ แม่งเอ๋ย ระเบิดนี่แน่ ลูกไฟยักษ์ไม่ติดอ๋อหมด มานาหมด ขอม้วนตัวเตะทีนึงม้วนตัวเตะทีนึงว่าไงว่าไง อะไร อะไรครับ ซึบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวท่อนไม้หมด เดี๋ยวท่อนไม้หมด เดี๋ยวท่อนไม้หมดถอยหลัง1 ก้าวดูจากามา เฮ้ยซุบซุบซุบ เฮ้ยซุบซุบซุบ มา
Uchiha 一族の力を見せてやる。
แต่ถ้าจับอ่ะ เฮ้ยซุบ หนึ่ง จับสิครับ ตึมหัวแตก หันปักษา หมดทำไมกดไม่ติด กดเบาไปเหรอ ลูกไฟแล้วกันไกลขนาดนี้หมดหมดหมดจากการหมด ลูกไฟยักษ์โอ้โหไม่โดนฟับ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  นี่แน่ ลูกไฟยักษ์อ๋อเป็น หมดหมดจากกะหมดชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จจับนี่แหละไม่ถึงนี่กลางอากาศ กลางอากาศไปดี หันปักษาธรรมดา จุ่ม เต็มเต็ม ซิงชาร์จอยากลองท่าไม้ตายของผมแล้วครับ น่ารำคาญจริงๆขอระเบิดพลังก่อนได้ปะล่ะ ป่าเป็นคนเดียวเหรอ แม่งป่าจังเลย เอาแล้วซิงเบิกเนตรคาถาลูกไฟยักษ์ปุ้ง
Uchiha 一族の力を見せてやる。
หันปักษา ลาก่อน ไม่มีอะไรเปลี่ยน
つまんねえな。
เฮ้ยน่าเบื่อเจ๊งๆ จบอย่างไว ตอนเด็กนะอย่างว่าเคยได้ไปแล้ว ก็ไม่ได้ของแล้ว แต่เรายังไม่เคยเล่นร่างนี้จริงๆยังเหลือตัวไหนอีกตอนเด็กก็หลายตัวนะยังไม่ได้เล่น ตอนเด็กท่าก็จะอ่อนแออ่อนแอหน่อย แต่ก็เก่งอยู่
潰してやろう。
มา ชาร์จชึบชึบชึบเกือบไปแล้ว
Uchiha 一族の力を見せてやる。
มาครับผม มานี่เลยการเตะต่อยในการระเบิดพลังของผม นี่แน่ตามครับผม ตามครับผมผันปักษา ซุ่ม ลูกไฟยักษ์ ปูไม่โดน หมดแล้วช้าจะกะดีกว่า ช้าจะกะดีกว่ากระถาลูกไฟยักษ์ เอาไปอีก เต็มเต็ม หรือพันปักษาบล่ะแวบนี่หมุนตัวเตะ ซิกอะไรซิก หมุนตัว ถอยอะซิกซิกอะไร ไอ้ยา ไม่หลงกลท่าไม้ตายหรอกว่าไง ว่าไงเข้าไป1 2 1 2จับอึบเรียบร้อยเอาตายเลยเนี่ยโอ้โถเอ้ยลืมดูเลือด จบอย่างเร็วอ่ะ
つまんねえな。
เฮ้ยน่าเบื่อเจ๊งเจ๊ง ไงตอนเด็กก็จะจบเร็วหน่อย ร้ายกาจเว้ย หรือพันปักสั่นมันแรงวะมันโดนแล้วแบบว่า ตายอย่างเครียด <laughs> ตัวนี้ไม่ค่อยหวือหวาแต่ก็โหดอยู่นะโหดเพราะมีเนตรวงแหวน2วง2วงนั้นเรียกว่าอะไร เรียกว่า2วงหรือว่า2จุด ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ